ข่าวดีประจำเดือนธันวาคมนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีเมษนะคะ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ส่วนอีก 6 ราศีที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะ ก็ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ คือจากไพ่ที่ขึ้นมานะ ข่าวดีประจำเดือนธันวาคมนี้ของตัวคุณนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในสถานะคนโสดอยู่ ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ ยังไม่ได้คิดที่จะมีใครหรือยังไม่ได้คิดที่เปิดใจให้ใครเข้ามาค่ะ หลังจากนี้มันน่าจะมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามานะ หลังจากนี้เนี่ยคนที่จะเข้ามาหาคุณน่าจะมองถึงอนาคตนะ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงาน ยิ่งถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่านั้นนะ มันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงการดูแล การทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างอนาคตแบบสร้างอนาคตไปด้วยกันอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วบางคนนะสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีการลงทุนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง การพัฒนาตัวเองนะคะอาจจะหมายถึงการที่หาอะไรใหม่ๆ หา passion ใหม่ๆ อาจจะมีการเดินทาง มีการแบบว่าเอาตัวเองไปสู่ในจุดที่คุณต้องการ อย่างเช่นไปเรียนรู้ เรียนภาษา หรือว่าไปหาแบบเรียนอะไรบางอย่างเป็นคอร์สสั้นๆ อะไรทำนองนี้นะคะขอดูไพ่ทาโร่หน่อยนะคะ ข่าวดีประจำเดือน โอ้โห เรื่องการเดินทางนะคะ ค่อนข้างชัดนะ อ่ะ โอเค อย่างนี้นะคะ จากไพ่เนาะ โอเค ขอแบบสรุป คือข่าวดีประจำเดือนของคุณนะคะสำหรับชาวราศีทั้ง 6 ราศีที่พูดไปอะนะคะ มันมีเกณฑ์ที่เหมือนชีวิตของคุณมีความก้าวหน้ามากขึ้น บางคนยังไม่มีแฟน คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องแฟนเลย ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันว่า ตัวคุณเองเนี่ยน่าจะมีการพัฒนาตัวเอง มีการอยากทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น บางคนเนี่ยมีการเก็บเงิน มีการดูแลตัวเอง take care ตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากไพ่ที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าทำเพื่อตัวเองให้เยอะขึ้น ทำเพื่อตัวเองแบบมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ ส่วนสำหรับใครที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนของคุณเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อไปนะ บางคนบางคู่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานเนาะ อย่างที่บอกไปในตอนแรก ตัวคุณในเดือนนี้มันหมายถึงความก้าวหน้าค่ะ มันหมายถึงการที่เหมือนเรา forward ไปอีก step หนึ่งเหมือนก้าวไปอีก step หนึ่งเหมือนกำลังขึ้นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะ สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังนะในความสัมพันธ์หรือว่าในสถานการณ์ในชีวิตของคุณในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ ความลังเลใจ ความไม่มั่นใจ ความคิดมากคิดเยอะนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา คือบางครั้งเนี่ยถ้าคุณลังเล คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำยังไงต่อ คุณไม่รู้ว่าคุณควรจะต้องตัดสินใจอย่างไรนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนแบบ ลองหาข้อมูลเพิ่มดูนะคะเหมือนช่วยในการตัดสินใจอะไรทำนองนี้เนาะ อาจจะมีไปหาคนที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ไปขอคำปรึกษาจากเขาก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะคะ